วิธีแก้อาการเบื่องานเบื่อชีวิตหมดไฟ burnout นะคะคุณนะคะจะต้อง ค้นหาต้นตอของอาการเบื่องานเบื่อชีวิตซะก่อน ในโลกนี้ทุกอย่างมันมีสาเหตุหมดไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ทุกอย่างมันมีสาเหตุหมด ไม่ว่าคุณจะทำงานที่รักมากแค่ไหน วันหนึ่งคุณก็ต้องเบื่อสิ่งที่คุณทำค่ะ คุณต้องหาสาเหตุให้เจอนะ ว่าคุณเบื่องานเพราะอะไร นะคะคุณหาให้เจอว่าเบื่องานเพราะอะไรทุกอย่างมันมีสาเหตุเสมอ นะโลกนี้เนี่ยมันอยู่ด้วยกฎของเหตุและผล การที่คุณเบื่อแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ การที่คุณเบื่องานแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับงานของคุณ มันเป็นเพราะว่างานของคุณซ้ำซากจำเจหรือเปล่า มันเป็นเพราะว่าคุณใช้ชีวิตซ้ำซากจำเจเหมือนกันทุกวันหรือเปล่า กินอาหารเดิมๆ กินอาหารร้านเดิม เจอคนเดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ เนื้องานก็เนื้องานเดิม เวลาไปทำงานก็ไปทางเดิม แบบเนี้ย คือบอกเลยว่าอะไรที่มันเดิมๆทุกวันทุกวันทุกวันทำซ้ำทุกวันทุกวันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันสามารถทำให้คุณเนี่ยเกิดความเบื่อได้แน่นอนที่สุดค่ะ ทุกคนเจอสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณทำอะไรซ้ำซากจำเจนะ คุณเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนค่ะ ข้อหนึ่งเนี่ยสำคัญเลยนะ คุณต้องค้นหาต้นตอให้ดีว่าคุณเบื่อ อะไร และเบื่อเพราะอะไร